สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะยังเป็นคลิปความรักนะคะ ความรักของอันนี้นะคะเป็นของชาวราศีกุมนะคะ กุมคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เนื่องจากว่าอันนี้เป็นเรื่องราวความรักอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวนะคะ ก็จะขอเน้นไป ทั้งคนมีคู่คนไม่มีคู่นะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่สะดวกที่จะ แยกคลิปออกมานะคะ มีคนบอกว่าให้แยกคลิปทำทั้งคนโสดคนมีคู่เนี่ย บางทีมันทำค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ เพราะว่า คือก็ต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันแต่เรื่องราวน่ะมันก็จะไปเหมือนกับไปในทิศทางใกล้ๆกันล่ะค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะตีความหมายของไพ่ไปในทิศทางแบบไหนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพยายามพูดให้ละเอียดที่สุดแล้วกันนะ นะคะ เพราะว่าไอ้ที่จะให้แยกเนี่ยตอนนี้ ยังทำไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะมันคงไม่ มันคงไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวจะยิ่งช้าไปกันใหญ่นะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยวจะพยายามอธิบายความหมายของไพ่ให้ละเอียดเยอะๆนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็เก่งนะ ดิฉันก็เจอบางคนที่เขา เขาเหมือนกับพอเราอธิบายความหมายของไพ่ไปเนี่ย แต่เราอาจจะพูดไปไม่ถึงในเรื่องของเขาเนี่ย เขาสามารถที่จะเหมือนไปพลิกแพลงให้เข้ากับสถานการณ์ของตัวเองได้ แล้วก็เหมือนกับสามารถนำไปแก้ปัญหากับสิ่งที่เจอได้ด้วยนะคะ ดิฉันคิดว่าวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีที่ดีนะ เหมือนกับว่า สามารถที่จะเอาไปฟังแล้วก็พลิกแพลงอะ บางทีไพ่มันไม่สามารถบอกได้ตรงๆหรอก เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่ามีบุคคลหลากหลายนะคะ ที่ฟังอยู่เนี่ยมีหลายสถานการณ์ไม่เหมือนกัน แต่ว่าบางทีอะการที่เรารู้ความหมายของไพ่เนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปปรับให้เข้ากับเรื่องราวของเราได้นะคะ อ่า ใบแรกนะคะ ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่ จริงๆดิฉันไม่ค่อยเจอคนได้ไพ่ตามตำแหน่งเจ้าชะตาได้ใบนี้นักนะคะ ส่วนใหญ่ไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาเนี่ย ถ้ามันได้ขึ้นไพ่ที่เป็นตัวบุคคลน่ะนะคะ มันจะสามารถบอกเรื่องราวได้เยอะนะคะ แต่ทีนี้เนื่องจากไพ่ใบนี้มันเป็นเหมือนกับไพ่บอกความรู้สึกมากกว่านะคะ ไพ่ใบนี้ความหมายของมันคืออะไรก็ได้ที่ผ่านไปแล้ว เรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว คนรักเก่าก็ได้นะคะ ถ้าหมายถึงตัวบุคคลคือคนรักเก่า คนที่เคยมี เอ่อ มีเรื่องราวด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นคนรักก็ได้นะ เป็นเหมือนคนที่เราเคยเจอแล้วในอดีต คนที่เราชอบพอกันนะคะ เรื่องราวเก่าๆ อะไรเก่าๆ หวนย้อนกลับมาใหม่นะคะ แปลว่าย้ำคิดย้ำทำก็ได้นะคะ ถ้าตรงนี้ตำแหน่งของอย่างที่บอกเอามาใช้ทางตำแหน่งของเจ้าชะตาเนี่ย ก็จะหมายถึงว่าคนรักเก่าก็ได้นะคะ หรือคนรักปัจจุบันเนี่ยแหละ แต่เป็นเรื่องราวเก่าๆ มันย้อนกลับมา มันยังไม่จบไม่สิ้นน่ะนะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดก่อนนะอะ ถ้าอย่างคนเป็นโสดก็อาจจะหมายความว่าคนที่เคยชอบพอกันในอดีตนะคะ ตอนเนี้ยในเดือน เดือน เดือนนี้คือเดือนมกรานะคะ แต่ว่าคลิปนี้ออกเดือนธันวานะคะ ดิฉันชอบติดคำว่าเดือนนี้ เดือนนี้ บางคนก็จะตีความหมายว่าเดือนนี้เดือนไหนนะคะ ก็เดือนนี้ก็คือตามชื่อ คือถ้าดิฉันพูดราศีผิดนะคะ หรือว่าพูดชื่อเดือนผิดอะไรเงี้ย ให้ยึดตามหัวข้อ หัวข้อชื่อเรื่องมันอะนะคะ ในใน YouTube เนี่ยชื่อไหนก็คืออันนั้นนะคะ ดิฉันเน้นถึงอันนั้นเป็นหลัก แต่ถ้าผิดเนี่ยคือเกิดจากบางที ทำคลิปติดๆกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีมีโอกาสพูดผิดได้นะคะ อันนี้ขอโทษด้วยนะคะ แต่ให้ยึดหัวข้อคลิปเป็นหลักนะคะ ราศีกุมเดือนมกราคมนี้นะคะ มีโอกาสที่คนรักเก่าจะหวนกลับมานะคะ หรือถ้ายังไม่เป็นคนรักเก่าก็เป็นคนที่เหมือนกับเราเคยมีความสัมพันธ์เรื่องราวอะไรกันในอดีตนะคะ อันนี้นะแปลว่าย้ำคิดย้ำทำเรื่องราวในอดีตก็ได้นะคะกำลังกลับมานะคะ ก็เจ้าชะตาเนี่ยจะอยู่ในภาวะแบบนี้ในเดือนนี้นะคะ ทีนี้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ขยาย ไพ่ใบนี้นะคะ ในจำนวน ควีนทั้งสี่นะคะ ลักษณะควีนเนี่ยไพ่พวกนี้เขาเรียกไพ่บุคคลละนะคะ บางคนอาจจะบอกอ้าวไพ่บุคคลคือแบบไหนอย่างเงี้ย คือไพ่ลักษณะบุคคล ถ้าเราถามถึงว่าเจ้าชะตาลักษณะแบบไหน ถ้าเผอิญได้ไพ่บุคคลขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็จะสามารถที่จะอธิบายลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่ไม้เท้าเนี่ยดิฉันคิดว่าดีเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเทียบเป็นผู้หญิงนะคะ จริงๆมันเนื่องจากเป็นเจ้าชะตานี่เรามีทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมคะ ก็ดูรวมๆกัน แต่ดิฉันคิดว่าสไตล์คนนี้เป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนสายกลางมากที่สุดนะ ถ้าในภาวะตอนนี้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงไม้เท้าเนี่ย ต่อให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่เนี่ย ช่วงภาวะเนี่ย ดิฉันคิดว่าเป็นช่วงที่เขารู้จักการใช้ความยืดหยุ่นน่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาเรื่องความรักในรูปแบบไหนเนี่ย ถ้าตัวเองมีสตินะ ที่ต้องเน้นหลายๆครั้งคือ บางทีเรารู้สึกว่าไม่เห็นเหมือนอย่างนั้นเลยอ่ะ ไม่เห็นเป็นอย่างนี้ นั่นคือคุณอาจจะอยู่ในภาวะการที่มันมีเรื่องราวอะไรกระทบ เรื่องราวอะไรที่มาบังคับ ทำให้คุณแสดงออกไปอีกแบบนึงนะคะ แต่สิ่งสิ่งที่ไพ่เห็นเนี่ย เขาอาจจะเห็นว่าตัวตนจริงๆของคุณเนี่ย ถ้าคุณหยุดคิดสักนิดนึงเนี่ย คุณสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะไพ่ไม้เท้าเนี่ย มันเป็นผู้หญิงที่ เอ่อ เหมือนกับรู้จักยืดหยุ่นน่ะนะคะ เวลาลุยควรลุย เวลาที่ควรจะเหมือนกับหยุดคิดหาแผนการนะคะ แปลว่าเก่งทั้งบุญและบู๊ อย่างนี้ดีกว่า รู้ รู้ว่าเวลาไหนเนี่ยควรจะแรง เวลาไหนควรจะผ่อน ควรจะเบานะคะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนกันนะคะ ถ้าตอนนี้คุณเกิดภาวะอะไรขึ้นเนี่ย ขอให้คุณเหมือนกับอย่างที่บอกค่ะ รู้จังหวะเวลาของมันว่าควรจะทำยังไงนะคะ ทั้งกับคนมีคู่และคนไม่มีคู่นะ มีความหมายเหมือนกัน ถ้าคนไม่มีคู่เนี่ย หมายความว่าถ้าตอนนี้มีคนรักเก่าเข้ามา หรือว่าเรื่องราวที่จะเจอเจอใครก็แล้วแต่ในช่วงนี้ ให้คุณเหมือนอย่างที่บอกค่ะ ใช้สติคิดนิดนึงนะว่าเราจะดำเนินการกับมันไปยังไง เพราะว่ามันมีไพ่หลายใบที่บอกว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะ คนมีคู่ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีขึ้นในชีวิตเนี่ย เราได้ไพ่ใบเนี้ย แสดงว่าคุณต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย บางทีหลายๆครั้งเนี่ย การพุ่งใส่มันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ อ่ะ เรามาดูเรื่องราวของใบต่อไปกันดีกว่านะคะ ใบนี้ค่ะนะคะ อันนี้คือตำแหน่งของคนที่เข้ามาละ ตำแหน่งของคู่ของเรานะคะ คือไพ่ใบนี้มันแปลว่าลังเลสงสัยนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยคนรอบข้างมีอิทธิพลต่อเรานะคะ ดิฉันคิดว่าคู่ของเราเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะคะ พอมีไพ่ของลังเลไม่มั่นใจเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งจะเริ่มสั่นคลอนความรักของเราแล้วนะคะ ถ้าคนมี คนมีคู่นะคะ อาจจะแปลว่าเขาแอบพอลังเลเนี่ยนะคะ เขาก็แอบจะไปชอบคนอื่น หรือแอบจะเริ่มรู้สึกว่าต่อให้ไม่มีคนอื่นนะ พอไพ่ลังเลขึ้นมาเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เนี่ยมันดูสั่นคลอน เขาก็จะเริ่มรู้สึกคิดว่าเรากับเขาเนี่ยใช่คู่ที่แท้จริงกันไหมนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ อาจจะเขาก็อย่างที่บอกอะความหมายมันก็จะตีไปในทิศทางคล้ายๆกัน คือเขาอาจจะมีคนอื่นด้วยนอกจากเรานะคะ บางคนรู้สึกว่าเขาจีบเรา ขณะเดียวกันเขาก็อาจจะ เป็นอย่างเงี้ยกับคนอื่นด้วยนะคะ แต่คุณอาจจะคิดเยอะไปนิดนึงนะคะ เพราะส่วนใหญ่ทุกคนแหละ เวลามีคนมามีความสัมพันธ์ดีๆอะไรกับเราอย่างเงี้ยนะคะ มาพูดด้วยคำดีๆ มา เอ่อ มามีมิตรไมตรีที่ดีๆเนี่ย เรามักจะตีความเข้าข้างตัวเองนะคะ แต่ไพ่ใบนี้แสดงว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกเรานะคะ ยังลังเลนะคะ ทีนี้ไพ่อีกใบหนึ่ง อืม ไพ่ใบนี้เนี่ย จริงๆหลายๆครั้งนะคะ ดิฉันเมื่อสมัยก่อนเนี่ย สมัยนี้ก็ยังอยู่ ถ้าผู้หญิงคนไหนมีไพ่ใบนี้แฝงขึ้นมาเนี่ย ดิฉันอยากจะบอกว่า บางทีเขาไม่ใช่ผู้หญิงตัวจริงอะนะคะ ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงตัวจริงคือยังไง คือบางคนนะคะ ต่อให้เป็นภรรยาหลวงนะคะ เป็นภรรยาเอกแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนสมรสในมือด้วยเนี่ย ถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ หมายความว่าตอนนี้เนี่ย ในตำแหน่งของเจ้าชะตาเนี่ย คุณเป็นด้อย คุณเป็นรองนะคะ มันจะเกิดขึ้นในกรณีเช่น ต่อให้สามีไม่มีคนอื่นนะ แต่ได้ไพ่ใบนี้เขาอาจจะให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่าเรานะคะ บางคนเป็นภรรยาแต่ได้ไพ่ตำแหน่งนี้ เขาอาจจะเหมือนกับเราอยู่ในฐานะภรรยาก็จริงอะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เกียรติเราเลยนะคะ หรือว่าเขาไม่เคยได้ให้ความสนใจเราเท่าที่ควรนะคะ บางคนเนี่ย เอ่อ อย่างที่บอกบางทีเนี่ยไม่ได้แปลว่ามีผู้หญิงคนอื่นนะ นะคะ แปลว่า เขาไม่เห็นค่าหรือเห็นค่าเราน้อยกว่า กว่าตามตำแหน่งที่เราเป็นอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมีเหมือนกันนะ ผู้ชาย เอ่อ ผู้หญิงเนี่ยเป็นภรรยาหลวงแต่ได้ไพ่ใบเนี้ยนะคะ แต่ภรรยาน้อยเนี่ยได้ไพ่ใหญ่นะคะ มันสลับกันอะ ก็คือเหมือนกับว่าตามฐานะจริงๆเนี่ยภรรยาหลวงต้องใหญ่กว่าใช่ไหม แต่พอผู้หญิงได้ไพ่ใบเนี้ยหมายความว่าสามีให้เกียรติภรรยาน้อยมากกว่านะคะ หรือให้เกียรติผู้หญิงอีกคนหนึ่งมากกว่า แต่ถ้าผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้ คือหมายความว่าเราเองนะ เราเป็นภรรยาหลวง แล้วเราหยิบได้ไพ่ใบนี้เองเนี่ย อย่างที่บอกว่าบางทีบางครั้งมัน มันจะตีความหมายอย่างนี้ด้วยนะคะ แปลว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะแอบ แอบไปมีอีกคนหนึ่งอะ แอบไปมี เหมือนกับ เอ่อ จะใช้คำว่าพูดอะไร มี มี มีใจไปให้อีกคนหนึ่งอะค่ะ คุณอาจจะไปเป็นอยู่ในฐานะของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ของ ของผู้ชายอีกคนหนึ่ง โอ๊ย งง คือเหมือนกับถ้าสามีนะคะ สามีเราดีๆไม่มีอะไร แต่ว่าเราได้ ได้ใบเนี้ยนะคะ ก็หมายความว่าบางทีเจ้าชะตาเนี่ย คือผู้หญิงคนเนี้ยไปตกอยู่ในภาวะที่เป็นไปแอบชอบผู้ชายอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ หรือแอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับอีกคนหนึ่งก็ได้นะคะ ไพ่มันเลยขึ้นมา แต่อย่างที่บอกว่าบางทีมันฟันธงโดยโป๊ะเชะอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก มันต้องมีการแบบสอบถามเรื่องราวกันนะคะ เพราะไพ่เนี่ยมันตีความหมายไปได้เยอะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าตีคร่าวๆอย่างในไพ่ชุดนี้เนี่ยนะคะ ก็จะตีความหมายว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ สามีหรือว่าคนรักของเราเนี่ย นะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะอะตัว ถ้า ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือภรรยาของเราด้วยก็ได้นะคะ หรือแฟนของเราที่เรากำลังคบอยู่ด้วยเนี่ย เขาก็อาจจะแอบมีใจชอบคนอื่นด้วยนอกจากเรานะคะ ซึ่ง เป็น เป็น อ่า แอบชอบคนอื่นก็ได้นะคะ หรือบางทีอาจจะให้ความสำคัญกับคนอื่นก็ได้นะคะ เพราะไพ่ใบนี้เคยเจอเหมือนกันนะ บอกว่า เอ๊ะ เขาแอบมีผู้หญิงอีกคนนึงหรือเปล่าคะ ไพ่มันขึ้นมานะคะ ฝ่ายหญิงเขาบอกว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงอะไม่มีหรอก แต่มีปัญหาเรื่องพี่น้องนะคะ พี่น้อง เอ่อ บางทีพี่น้องก็เกี่ยวนะ คือเหมือนพี่น้องเนี่ย อ่า ฝ่ายชายเนี่ยเขาให้เกียรติพี่น้องมากกว่า ให้เกียรติ หลายๆสิ่งหลาย อ่า เหมือนกับว่า ใส่ใจกับสิ่งอื่นมากกว่านะคะ เจ้าชะตาก็ได้ใบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น แปลว่าตอนนี้เนี่ยความรักของคุณเนี่ยกับคู่ของคุณเนี่ยมันยังลังเลไม่มั่นใจ คือสามีของเราอาจจะไปชอบผู้หญิงคนอื่นก็ได้ หรือว่าแอบไปใส่ใจคนอื่นมากกว่าก็ได้ หรือรู้สึกว่าเขาเนี่ย เอ่อ เริ่มรู้สึกว่าเราเนี่ยเขาไม่มั่นใจต่อเราแล้วนะคะ ต่อให้เขาไม่มีใครนะ ก็อาจจะคิดว่าเรากับเขาเนี่ยไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมกันก็ได้ เพราะมันมีปัญหาหลายๆ หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนโสด หมายความว่าตอนนี้เขาก็อาจจะมี มีคนอื่นด้วยนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงกำลังคิด ไตร่ตรองตัดสินใจดูว่าจะเลือกใครนะคะ อ่ะ ทีนี้ไพ่ปัญหามาแล้ว ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พอได้ Tower มาเนี่ย หมายความว่ามันต้องเกิดเรื่องไม่ดีแล้วแหละนะคะ แต่มันจะเป็นในรูปแบบไหนเนี่ย บางครั้งยังไม่สามารถฟันธงออกไปได้ อาจจะแปลว่าอยู่ดีเราจับได้นะคะ ว่าเขามีคนอื่น เมื่อก่อนไม่มั่นใจน่ะนะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมาว่าเราอาจจะแค่คิดๆ หรือมันเคยจบไปแล้วนะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันหวนกลับมาใช่ไหม อาจจะแปลว่าเคยจับได้ เคยจบไปแล้ว คิดว่าเลิก อยู่ดีๆ ตอนนี้มารู้ใหม่นะคะ ว่ามีอีกแล้ว มันต้องเกิดขึ้นเหมือนกับว่ามันเป็นค่อนข้างสะเทือนใจอะ Tower เนี่ยนะคะ หรือว่าเลิกกับคนเก่ามีคนใหม่ก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา สำหรับกรณีคนที่เป็นโสดแล้วได้ไพ่ใบนี้คือ ณ ตอนนี้ คนที่คุณมั่นใจหรือว่าคนที่คุณรู้สึกว่าเราชอบกันอยู่ดีๆ เช่นความหมายเดียวกันนะคะ เขาอาจจะไป แอบชอบคนอื่น แอบมีคนอื่นอยู่ด้วยก็ได้ แล้วเราเพิ่งทราบนะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์เป็นไงโหคู่นี้ขึ้นมานะคะ มันก็ต้องตีไปในทิศทางอย่างนี้ค่ะไพ่ดาบมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเป็นไพ่ที่พุ่งกระโจนไพ่ดาบเนี่ยถึงจะเป็นดาบก็จริงมันก็มีดาบหลายเล่มหลับเอ่อดาบหลายแบบนะคะไอ้ถ้าดาบนอนๆเนี่ยจะแปลว่านิ่งๆอาจจะหมายถึงว่านิ่งๆเฉยๆค่อยๆห่างกันนะคะถ้าดาบแบบว่า แค่ตั้งท่ารับเนี่ยอาจจะหมายถึงยังไม่ตัดสินใจทำอะไรก็ได้นะคะมันต้องดูลักษณะของไพ่ประกอบตอนนี้ดิฉันคิดว่าเจ้าชะตาคือคือเจ้าชะตาราศีเนี่ยนะคะอาจจะพอรู้เรื่องขึ้นเนี่ยอื้อหือ จัดการเลยนะคะเพราะมันเป็นไพ่ของการวิ่งเข้าใส่พุ่งเข้าใส่อะเกิดการปะทะเกิดความรุนแรงทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าขึ้นมาสไตล์แบบนี้นะคะให้ใจเย็นๆไว้ก่อนเลยเพราะไพ่เขาบอกวิธีการแก้ไขมาแล้วนะคะถ้าแรงๆอย่างนี้แปลว่าพังนะคะ ทีนี้มาดู อ่า อันนี้คือทางแก้ไขที่ไพ่บอกนะคะหลังจากเกิดไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะแล้วสิ่งที่เขาเห็นว่าปฏิกิริยาของคุณเนี่ยหลังจากรู้ข่าวแล้วคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพุ่งเข้าใส่ วิธีการแก้ไขที่ไพ่บอกมาดูลักษณะไพ่ก่อนละค่ะนั่งเลย นะคะไม่พุ่งแล้วนั่งนั่งเนี่ยคนเราเนี่ยนะคะเวลายืนยืนนี่มันเหมือนกับเราพร้อมที่จะเดินก้าวเข้าไปใช่ไหมคะพร้อมที่จะลุยแต่ถ้านั่งเนี่ยมันคิดนะคะไพ่ก็บอกเลยว่าแล้วไพ่ถ้วยเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการความรู้สึกด้วยนะการไต่ตองการคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ว่าคุณได้เจอข่าวสารอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะคะนั่งก่อนเลยคิดไต่ตองหาสาเหตุนะคะว่าเราจะจัดการกับมันยังไงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าคุณวิ่งเข้าใส่เนี่ยพัง นะคะบางคนบอกว่าเป็นไงเป็นกัน ไอ้แค่เป็นไงเป็นกันเนี่ยก็เป็นตามนั้นเลยค่ะเป็นไงก็เป็นกันนะคะก็มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะไม่ราบรื่นนะคะ อืมแต่ถ้าไพ่บอกว่า นั่งคิดไต่ตองหาวิธีการแก้ไขบางทีอาจจะหมายถึงการเจรจาด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมาอีกใบหนึ่งให้ความหมายไปในทิศทางดีๆเหมือนกันนะคะมันไม่ใช่ไพ่ลุยอะนะคะการแก้ปัญหาแล้วก็วิธีการที่ไพ่บอกนี่คือคุยเจรจาต่อรองนะคะบางทีเนี่ย ไอ้ความสัมพันธ์ของอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะอาจจะแปลว่ามันเพิ่งเริ่มต้นก็ได้นะคะไพ่ไพ่ใบนี้นะคะเขาเพิ่งเริ่มต้นกันก็ได้นะคะคู่ของเราเนี่ยอาจจะเริ่มแค่ไปเริ่มมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอาจยังไม่เป็นรูปธรรมเลยนะคะอาจจะแค่อยู่ในช่วงเหมือนกับแค่แอบชอบแอบคุยนะคะ ไพ่มันก็เลยขึ้นมาว่ามันอาจจะยังไม่ อ่าไม่ อ่าเดี๋ยวก่อนต้องพูดอย่างนี้ด้วยแต่พอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยจะบอกว่าแค่แอบชอบแอบคุยไม่ได้บางครั้งมันก็เกินเลยไปกว่านั้นนะคะแต่ว่าหมายถึงด้านความผูกพันจริงๆอะนะคะที่จะตัดไม่ได้เลยอะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะมันเลยมีวิธีการที่อย่างที่บอกว่ามันยังสามารถแก้ไขได้ทันอาจจะต้องมาคุยกันมาเจรจาแล้วคุยด้วยแบบด้วยเหตุผลน่ะนะคะบางครั้งเนี่ยมีคนถามดิฉันว่า แฟนหนูไปมีคนอื่นหนูทำทุกอย่างแล้วหนูผิดอะไรนะคะ บางทีคุณไม่ผิดหรอกค่ะไม่ผิดอะไรทั้งนั้นแต่เข้าใจไหมคะว่าคนเราเนี่ย เอ่ มันยังมี ความรักโลภโกรธหลงอะมันยังมีทุกคนอะนะคะ ต่อให้คุณดีแค่ไหน คุณสวยแค่ไหน คุณเป็นแม่ที่ดีของลูกแค่ไหน คุณอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลาเนี่ย มันต้องมีบางช่วงบางเวลานะคะสำหรับผู้ชายบางคนนะ ผู้ชายบางคนเนี่ยเขาก็ จิตใจเขาไม่ได้ เข้มแข็งนะคะ เวลาเจอของสวยๆงามๆ เจอคนถูกใจ เจอคนมาเอาอกเอาใจ มันก็มี เผลอๆหลุดๆไปบ้างนะคะ แต่คุณต้องพิจารณาดีว่าไอ้ช่วงเวลาที่เขาออกนอกลู่นอกทางไปนั้นน่ะ คุณจะทำไงที่ดึงให้เขากลับมานะคะ บางทีการที่พอเรารู้ข่าวปุ๊บเนี่ย แล้วเรากลับยิ่งเหมือนกับไปปะทะนะคะ หรือว่าไปท้าทาย หรือว่าบางคนมีท้าเลิกเลยนะ ดิฉันคิดว่าถ้าคุณยังรักเขาอยู่แล้วเราก็ดูว่า มันไปถึงขั้นไหนอะนะคะ เหมือนเป็นมะเร็งอย่างนี้นะ ถ้ามันยังอยู่ในขั้นที่ ยังไม่กลายเป็นเนื้อร้าย ตัดออกได้ไหมนะคะ ทำวิธีการยังไงดึงเขากลับมา ถ้ามันถึงขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามแล้วเนี่ย จะแก้ไขยังไงนะคะ ถ้ามันร้ายแรงที่สุด แล้วคุณค่อยไปทำในขั้นสุดท้าย คือตัดทิ้งเป็นไงเป็นกัน อย่างนั้นน่ะยังทันนะคะ อย่างที่บอกว่าเวลามีปัญหาเนี่ยอย่าเพิ่งรุนแรงเข้าใส่ดูด้วยว่าความสัมพันธ์หรือว่าสิ่งที่คุณเจอปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมันอยู่ในขั้นไหนมันจะแก้ไขยังไงนะคะ ไม่ใช่แปลว่าพอเกิดปัญหาปุ๊บต้องแรงอย่างเดียว ต้องตัดอย่างเดียวนะคะ หรือบางคนยื่นคำขาดอะไรอย่างเงี้ย มันต้องคือใจคนอะนะคะ เวลาเหมือนเราเจอของอะไรที่ถูกใจเนี่ยเขายังอยู่ในช่วงรักหัวปักหัวปั๊มเนี่ยนะคะ คุณยื่นคำขาดรุนแรงอะไรไปอะไม่เกิดประโยชน์หรอกนะคะ ดิฉันคิดว่าคุณน่ะต้องใช้วิธีค่อยๆทำยังไงให้ดึงเขากลับมามากกว่านะคะ บางคนเนี่ยไม่ต้องดึงถึงเวลากลับมาเอง เพราะว่าเหมือนเจอของถูกใจไงก็ชอบ แต่พอ พอสักพักหนึ่งก็เบื่อก็กลับมาเองอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือ ต้องไปจัดการในอย่างอื่นมากกว่าที่ไม่ให้มันเสียหายนะคะ การไปหมกมุ่นหรือว่าการไปอย่างที่บอกการไปปะทะรุนแรงเนี่ยมันอาจจะยังยังผลร้ายมากกว่าผลดีอะนะคะไพ่มันเคยเลยขึ้นมาว่าอย่างเงี้ยค่ะ ให้คิดแล้วก็หาวิธีการแก้ไขนะคะ ก็อย่างที่ดิฉันบอกว่าดูก่อนว่าเวลามันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในขั้นไหนมันรุนแรงขนาดไหนนะคะ เลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาที่มันถูกถูกต้องอะนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นแผลแค่มีดบาดเนี่ย นะคะมีดบาดนิ้วเนี่ย คุณอาจคุณกลัวมันมาก กลัวว่ามันมันจะติดเชื้อมันจะไม่ดีคุณตัดนิ้วทิ้งเลยอย่างเงี้ย มันมันเกินไปนะเออมันเหมือนกับว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุดอะนะคะ ถ้ามันเกินแค่มีดบาดคุณอาจจะแค่ใส่ยาปิดพลาสเตอร์เดี๋ยวแผลมันก็สมานกลับมาเองนะแต่ถ้าเกิดโอ้โหมันลุกลามเป็นแบบไม่ตัดทิ้งมันจะกินเนื้อส่วนดีอันนั้นนะคุณค่อยตัดนะคะ อ่าทีนี้ไพ่ขึ้นมายังไงโอ้โหอยากจะบอกว่ากุมเนี่ยต่อให้ได้ไพ่ร้ายอันนี้นะไม่ดีแต่ไพ่ขึ้นมาสรุปเนี่ย ใช้ได้นะคะยังค่อนข้างดีสบายใจอยู่นะคะ ไพ่เนี้ยมันไปถึงครอบครัวด้วยนะ หมายถึงว่าที่ไพ่เห็นเนี่ยการแก้ปัญหาที่ถูกจุดนะคะ การเหมือนอ่าอย่างที่บอกอย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะคะอย่าเพิ่งทำอะไรที่ผลีผลามรุนแรงเนี่ยสถาบันครอบครัวนะคะหรือว่าความรักของเราเนี่ยยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าไพ่ใบนี้นะคะจิตใจต้องเข้มแข็งนะคะ ถ้าผู้หญิงได้ไพ่ใบนี้คือ นอกจากที่ ใบนี้บอกว่าเป็นคนยืดหยุ่นใช่ไหมรู้จักใช้ น้ำเขาเรียกอะไรนะ ใช้ไม้แข็งไม้นวมอะต้องรู้จักช่วงเวลานะคะแล้วก็ บางอย่างมัน มันไม่จำเป็นต้องปะทะก็ก็ออกมาแต่บางอันต้องแรงก็ก็แรงแต่ไม่ต้องแรงแบบโอ้โหจะตัดขาดจากกันแรงแบบให้สติแรงแบบให้เขารู้นะคะแล้วก็แต่จิตใจของคุณเนี่ยต้องเข้มแข็งนะนะคะแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ความมั่นคงของความรักก็ยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะกุมเกิดอะไรในช่วงนี้ ตีไปเลยว่าถ้าเราแก้ไขถูกจุดยังไงคุณก็ผ่านนะคะเหมือนกับถ้าเป็นโรคก็มีการรักษามีทางรักษานะคะ ไพ่สรุปสุดท้ายก็ยังดีเช่นกันนะคะไพ่ใบนี้แปลว่ายังได้ไปต่อนะคะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยยังเป็นไปในทิศทางที่ดีๆนะคะเอ่อบางคนบอกว่าดิฉันพูดหนักไปทางคนมีคู่หรือคนไม่มีคู่เนี่ย คือดิฉันเนี่ยบางครั้งยอมรับนะคะว่าจะเน้นหนักไปคนมีคู่นิดนึงเพราะว่า คนไม่มีคู่เนี่ย หรือว่าคนที่ยังเป็นคนโสดเนี่ยบางที ความผูกพันความอะไรต่างๆเนี่ยนะเป็นการเพิ่งเริ่มคบเริ่มเจอเนี่ย การแก้ปัญหามันแก้ง่ายนะคะเพราะมันยังไม่มีอะไรผูกกันไว้มากไงนะคะก็คือเหมือนอ่าอาจจะอ่านไพ่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ปรับใช้ได้แต่คนมีคู่เนี่ยบางทีเขามีเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วหรือว่า มีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผูกพันกันไว้แล้วเนี่ย มัน มันต้องอธิบายเยอะๆหน่อยนะคะเพราะว่า คนที่อยู่กับปัญหาเจอกับปัญหาเนี่ย บางทีจิตใจมันอะ เอ่อจิตใจคนเราเนี่ยนะมัน มันทำให้เรามองหาทางออกยากนะคะเราก็อาจจะต้องอธิบายเยอะๆนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็แปลว่าได้ไปต่อนะได้ สามารถที่จะรักษาสถาบันครอบครัวและความรักไว้ได้แต่ก็อย่างที่บอกค่ะคุณต้องมีจิตใจเข้มแข็งนะคะแล้วก็ต้องรู้จักเลือกวิธีการจัดการกับมันให้ถูกต้องนะคะ ก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะคะ กุมภ์ก็คือ ดิฉันคิดว่ากุมเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะแต่คุณสามารถจัดการแก้ไขมันได้ นะคะเพราะว่าไพ่สรุปเนี่ยมันยังค่อนข้างดีหลายใบนะคะแต่ว่าที่ไพ่เขาเน้นขึ้นมาใบนี้ก็คือเรื่องของกำลังใจและจิตใจนะคะต้องเข้มแข็งนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ